สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้โอ้โห ต้องบอกเลยว่า อันนี้เพิ่งเปลี่ยนทรายเปลี่ยนใหม่นะครับ <laughs> เพิ่งเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนเสร็จเลยนะ ไม่มีที่ลงปลาก็ต้องเอาปลากลับมาใส่ในตู้นี้เลยนั่นแหละนะครับ ก็ดูแล้วก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ใช้น้ำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้น้ำใหม่หมดเลย เออใช้น้ำใหม่หมดแล้วปลา ไอ้นั่นอะ cobalt blue สีขึ้นอีก เออเจริญ แต่อย่างว่าพวกโคบอลพวกเอ่อ blue neon นะครับ จะอยู่แบบ อยู่ลำธารเดียวกับไอคริป aponogetifolia นะ ถ้าในฟิลิปปินส์นะฮะ ถ้าอินโดไม่รู้ รู้แต่ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจะอยู่ อยู่ที่เดียวกับ aponogetifolia นี่แหละนะครับ ซึ่งพีไอคริปตัวนี้มันไม่ชอบ pH ต่ำอยู่แล้วนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ย cobalt blue สีเริ่มขึ้นเฉยเลย อยู่อยู่มาตั้งนานไม่มีสี พอเปลี่ยนทรายเปลี่ยนปุ๊บ ใช้ทรายร้าน NatureBox นะครับ ถ้าชื่อในวงการ ประกวดตู้เขาจะเรียกว่าทราย เก่งพาต้านะฮะ คือเป็นทรายของมาร้านไม้น้ำเมล็ดกาแฟนะครับ คือสั่งคือถ้าจะเอาเลยอ่ะเดินไปซื้อร้าน NatureBox ก็ได้นะครับ หรือว่าเอ่อจะสั่ง Facebook กับร้านไม้น้ำเมล็ดกาแฟที่เชียงใหม่ก็ได้นะฮะ หรือจะซื้อกับเอ่ออะไรนะ Obaron ก็ได้นะ รู้สึกเหมือนจะมีเหมือนกันนะใน Shopee อ่ะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะของ Obaron นะ แต่ของ ของร้าน NatureBox นี่ต้องเดินเดินไปเอาที่ร้านเขานะฮะ คือใช้แล้วรู้สึกว่าไอ้ทรายเคซี่มัน แป๊บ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 ก็เขียวแป๊บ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 ก็เขียวเหมือนตัว ตัวมันมีแร่ธาตุในตัวมันหรือไงอ่ะมีมีอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วมันก็เลยเขียวไม่เลิกนะฮะ คือถ้าเป็นควอตกับไอตัวเนี้ยมันไม่มันไม่ค่อย คือมันดำเรา เราเอามือไปปัดมันก็หายอ่ะนะ เหมือนอย่างตู้ใหญ่ที่ผมเคยทำคลิปให้ดูไงว่าตะกอนหนาเป็นนิ้วอ่ะ ไปปัดมันก็กลับมาขาวอ่ะ แต่ไอไอ ไอเคซี่ไอทรายขาวมัน ไม่รู้ว่าไม่ค่อยชอบเลยว่ะ มันมันออกเหลืองๆแล้วมันแบบ ไม่รู้พูดไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บมันก็เขียวแป๊บแป๊บมันก็เขียวอ่ะ อะไรของมันก็ไม่รู้มันนะ จริงๆก็ ไอ ไอเพื่อนเราก็บ่นเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่แค่เราบ่นมันอะมันอะพูดคนแรกแล้วเราเลยมานั่งคิดทำไมตู้ตัวมันเป็นอย่างนี้วะ มันเลยรู้สึกว่า เอาจริงๆวันนั้นไม่ได้คิดจะซื้อทรายเคซี่นะครับคือเดินไปร้าน NatureBox อ่ะคือเราไม่ได้คือกะว่าเฮ้ยซื้อนิดเดียว แม่ไม่ต้องไม่ต้องเยอะบอกของหมดของหมด อ่าอ่าวันนั้นจะรีบจะรีบเหมือนแบบจะย้ายตู้ให้ผีเสื้อน่านจะรีบ อ่ะซื้อมาใช้ก็ได้วะ ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรพอใช้ไปสักพัก <laughs> ทำไมตู้มันเหลืองๆแปลกๆวะ นั่นแหละ มันเลยเป็นเป็นที่มาของการเปลี่ยนทรายครั้งนี้นะฮะ หรือหรือทั้งตู้เลยเราก็เลยจัด layout ไปด้วยเลยนะ นี่ตู้สามหกนะเนี่ย แต่ดูมุมมองในกล้องมันจะดู มันจะดูไม่สามหกนะมันจะดู เล็กเล็กกว่าความเป็นจริงนิดนึงนะครับ ก็ใช้เฟิร์นเพิ่มนะครับปลูกเฟิร์นเพิ่มจากนอกจากพวกคริป เออตอนนี้มีเพิ่ม Spiral Tiger มานะคริป เดี๋ยวรอให้มันโตขึ้นมาเองก่อนไม่รู้มันจะโตเปล่าไม่มีคาร์บอนนะฮะ แต่ aponogetifolia เนี่ยไม่มีคาร์บอนไงมันโตอยู่แล้ว เอาไปใส่ตู้คาร์บอนแม่งตายด้วย <laughs> คริปบ้าอะไรวะ คือมันไม่ชอบ พี เอช ต่ำไงพอพอโดนคาร์บอนปุ๊บ พี เอช มันกดลงไงมันเลยละลาย ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับคริปบางมันไม่ใช่ไม้น้ำทุกตัวว่ามันจะชอบน้ำอ่อน บางตัวต้นไม้ชอบน้ำกระด้างก็มีนะครับ ผมก็พยายามเอาพวกที่มันชอบกระด้างกระด้างเนี่ยมามารวมไว้ในในตู้นี้นั่นแหละนะฮะ เสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าปล่อยปล่อยไอตัวดูดอากาศให้มันดูดไปนะ เพราะว่าไม่งั้น ไม่งั้นมันจะ เพราะตัวนาตูเราไปแช่เอ่อไฮเตอร์อยู่นะครับมันตัน งั้นก็เลยต้องให้ตัวตัวตัว inflow ไอ้ตัว outflow มันดูดอากาศ เสียงดังนิดนึงนะครับ ก็ อยู่กันดีนะ มันก็ตอนนี้สำรวจตู้กันใหญ่เลยว่า เหมือนเหมือนเหมือนอาณาเขตมันโดน reset นะครับ มันก็เลยวุ่นวายนิดนึง โดยเฉพาะพวกผีเสื้อนี่วุ่นวายมาก ปลาบู่ไม่เท่าไหร่หรอก ปลาคอก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ผีเสื้อนี่ดูวุ่นวายมาก ยังไม่ลงตัว ยังไม่ลงตัว อะไรอะผลประโยชน์ยังไม่ลงตัวนะ ตอนนี้นะ แต่ไอโคไอ cobalt blue อะเซโมนี่อะดันสีออกเฉยเลย เลี้ยง เลี้ยงมาเลี้ยงตู้นู้นสีไม่ออก เวรกรรม เออเจอปิงเจอไอไม่รู้ว่าเจอหนอนตัวร้อยขาเลยอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้นั่งรื้ออยู่เจอตั้งหลายตัว ให้อาหารสดต้องระวังนะครับเวลาเวลารื้อตู้อาจจะเจอไอไอไอตัวแบบนี้ในตู้นะฮะ ต้องระวังนะ ไม่รู้เพราะให้อะไรทะเลเปล่าแต่แต่จำได้ตู้นี้เคยให้อะไรทะเลเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะบางทีก็ลืมๆนะครับแต่ส่วนมากให้หนอนแดง เป็นเส้นเส้นยาวๆเลยอะวิ่งไปวิ่งมาโคตรน่าขนลุกเลยอยู่ในในทราย จับ จับไปทิ้งแล้ว น่ากลัว ไอ้เล็บมือนางจุดนี่ไม่ตัวเบลอเลยอะ อันนี้ปลามันจะว่ายวืดๆเร็วๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น หกสิบ frame per second นะครับมันก็เลยจะลื่นนิดนึงนะครับเวลาปลาว่าย ตอนนี้อยาก อยากได้กล้องใหญ่ที่มันถ่ายหกสิบเฟรมได้เหมือนกันนะเวลา เวลาเวลาไปทำคลิปมันก็ลื่นดีนะฮะ แต่ต้องมี gimbal นะ ไม่มี gimbal นี่จบเลยนะ เหมือนมือถือเนี่ยเอามือเอามือถ่าย จบไม่สวยนะ ต้องมีขาตั้งนะครับหรือไม่ก็ต้องขึ้น gimbal นะเพราะว่ามือถือเราไม่ได้เป็นรุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดอะไรเนี่ยที่มัน โอ ไอ เอส อย่างดีอะนะฮะ คิดแล้วก็อยากได้กล้องที่มันไอ้นี่เหมือนกันหกสิบเฟรม มันจะลื่นดีนะปลาเวลาถ่ายปลานะครับ ปลามันจะลื่นดี ใครใช้ยี่ห้อพวกรุ่นท็อปนะครับลองเอาหกสิบเฟรม per sec ถ่ายปลานะฮะ สวยสวยกว่า เอ้ยมาเล่นอะไรซิวฉัน ไอเล็บมือนาง น้ำแรงมากเลยอ่ะ ตะเพียนอินเดียนี่เราลดจำนวนไปปล่อยตู้อื่นแล้ว เลยคิดว่าน่าจะซื้อพาเพียนไฮฟินมาใส่เพิ่มอ๋อเรนโบว์นะฮะย้ายไปตู้ใหญ่แล้วนะครับ เรนโบว์ย้ายไปตู้ใหญ่แล้วนะฮะ ปรากฏไปอยู่ตู้ใหญ่ไปเยอะเออมันชอบมากกว่า เราว่าน่าจะลงแต่ปลาเล็กนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าซิวเขียวดีไหม แต่ซิวเขียวก็ เดี๋ยวดูก่อน คิดก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆน่าจะ rainbow celebes อะนะครับ rainbow celebes นะฮะแล้วก็พวก rainbow แคะๆนะฮะ ไอ rainbow ใหญ่ๆไม่เอาแล้วนะ จริงๆไอ ออสเตรเลียมันก็แคะนะครับแต่แคะแกน อันนี้ไปลองลงตู้ใหญ่ดูเผื่อมันจะโต เผื่อมันจะโตนะ ไม่โตก็เรื่องของมันปล่อยมันละ แต่เพียงแต่ว่าเออลองลองทดลองดูแล้วกันว่ามันไปอยู่ตู้ใหญ่มันจะโตขึ้นอีกไหม หรือมันจะแค่แกน เพราะที่เพื่อนเพาะมาให้ก็แค่ อันนี้ล็อตนี้ก็แค่เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ย้ายไปแล้ว ไซฟาสก็ย้ายไปแล้วนะ น่าจะลงพาว่ามั้ง ไม่พาพาว่ากับไอ้นั่นแหละเซเลเบสนะฮะอย่างอื่นก็เดี๋ยวดูก่อน รอดูมีมารูโนชี่มาเปล่ามารูโนชี่กับนิกเอ่อเดี๋ยวไปดูดูดูก่อนนะมารูโนชี่ ไม่ก็เดี๋ยวหานิการมาลงนะฮะ พอไปเดินดูพวกเรนโบว์ฟ้าแล้ว ดูยังไงก็แกนแน่นอน <laughs> ไม่เอาดีกว่า นะ คือบางทีเราไปดูปลาเราเราเราเห็นเรารู้สภาพแล้วเอามาเลี้ยงแก่นแน่ๆเลยวะ กูไม่ซื้อดีกว่าวะ นะ แล้วพอพวกนี้มันแก่นแล้วมันไม่มันไม่ขึ้นด้วยนะมันก็เหมือนไอ้พวก พวกตะเพียนพวกนี้นะครับ ถ้ามันลงถ้ามันผอมท้องเว้าแล้วนี่โอ้โหเอาเอากลับมายากมากนะฮะ ต้องแบบต้องแบบอัดอาหารจริงๆอ่ะ คือเอาไปเลี้ยงได้แบบตู้ไม้น้ำ กลัวตะไคร่ไม่ได้เลยนะไอ้พวกตะเพียนพวกเนี้ยไอ้ตะเพียนอินเดียเนี่ยเดฟฟินเนี่ย ถ้าไปเลี้ยงพวกตู้ไม้น้ำกลัวตะไคร่นะมันต้องให้อาหารบ่อยเพราะว่าตัวมันเผาผลาญสูง ตายพอดีนะฮะ คือเวลาเราเลือกปลาในตู้ไม้น้ำเราต้องดูด้วยว่าปลา ปลามันเผาผลาญสูงไหม ถ้ามันต้องกินอาหารบ่อยต้องอยู่น้ำเย็นมากๆอะไรเงี้ยแต่พวกพวกกาแล็กซี่มันไม่ค่อยนะ ถ้ามันมาสภาพดีๆนะแต่ไอ้พวกเนี้ยเป็นเป็น บางทีให้แต่อาหารเป็นมันไม่พอไงเดฟฟินมันต้องให้สดบ้างนะครับต้องให้หนอนแดงไรทะเลบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่กาแล็กซี่มันแค่แค่มันกิน แค่มันกินแผ่นกินเม็ดได้มันก็พอแล้วนะ โอ้วันนี้ เดี๋ยวเฟิร์นต้องรอมันขึ้นแล้วก็ตัดตัดใหม่ดีกว่า นะ ที่สิบแปดวัตต์จริงปะวะ ไอโซเลตสิบแปดวัตต์นี่มันจะสว่างไปไหนวะ แล้วแล้วมันมีน้องคนหนึ่งอะ ไปซื้อสามสิบห้าวัตต์มา สองดวงอะแล้วใช้ตู้ยี่สิบสี่นิ้วบอกเฮ้ยน้อง เวลามาทำตู้ต้องใส่แว่นกันแดดวะเนี่ยโห โคตรจ้าเลยบอกบอกพี่ หนูหน้ามืดเลยอ่ะบอกเออนั่นดิ บอกโหทำไมเล่นแรงจัง ตู้ยี่สิบสี่เอง ล่อสามห้าวัตต์ แต่ตัวตัว ดับเบิลยู อาร์ จี บี มันจะมันจะ มันวัตต์แรงกว่านะครับแต่ว่ามันมันดูแล้วมันเย็นตากว่านะมันไม่ค่อย อันนี้มันจ้ามาก คลิปคลิปใบใบตะไคร่เต็มเลยอ่ะคิดดูอ่ะ นี่เอาเอาเฟิร์นมามา มากองแสงข้างบนนะไม่รู้จะช่วยได้เปล่าหรือเฟิร์นจะตะไคร่ขึ้นแทน น่าจะเฟิร์นตะไคร่ขึ้นแทน เดี๋ยวสงสัยต้องต้องเปลี่ยน สลับหลอด เปลี่ยนเป็นหลอดอย่างอื่นมั่งใช้ใช้อันเดียวพอแล้วอีกอัน อาจจะเป็นพวกตัว W ตัวขั้ว อี เจ็ด เหมือนกันแต่เป็น ดับเบิลยู อาร์ จี บี นะฮะเดี๋ยวลองดู มันต้องผสมอะเดี๋ยวๆอะตะไคร่ขึ้นเยอะเกิน เหมือนตู้มาแพ้ทุกวันนี้ยังล้นเหลือเหลือหลอดเดียว ทรงพลังเกิน นะ แรงเกิน คิดดูดิกินตะไคร่เขียวอะแม่งขึ้นแบบเนี้ย แป๊บแป๊บเดียวอะเดี๋ยวก็ขึ้นน่ะ ใครใครทำ green wall ไม่ติดนะครับไปซื้อไอ้เลยนะไอไอโซเลตรุ่นเนี้ย ซื้อมาเลยนะไม่ต้องห่วงขึ้นแน่นอน ผมบอกอย่างแรง แรงเกิน นะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆ ค่อยๆมาตัดแต่งเฟิร์น ใบมันไม่ค่อยสวยด้วยแหละนะ อันนี้เพื่อนเพื่อนให้ไทเดนมานะ คือ ลืมไปเลยแหละ <laughs> ตอนแรกบอกเขาว่าเขาจะมาให้นานแล้ว เสร็จแล้วเขาก็ลืมไปเลยเราก็ลืมไปเลยเออ ได้มาพอดีอ้าวไม่มีที่ลงเออ ต้องเอาไปลอยตู้อื่นก่อนแล้วจนจนมาได้มาจัด เหมือนเหมือนไอ้คลิปสไปรัลลิไทเกอร์เหมือนกันเตรียมไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้ทำสักที โอเคได้ทำแล้ว เดี๋ยวทรายที่เหลือเราจะไปเทตู้ใหญ่นะครับ ตู้ปลาเมซอน เพราะใช้ทรายนี้เหมือนกัน อันนั้นก็ทรายทรายปลิวมาอยู่ด้านขวาอย่างเดียว เบื่อชิบเป๋ง ไม่รู้จะทำยังไงดี โดนน้ำซัดมานะ จีโอพากัสก็พี่ก็ไม่ช่วยขุดไปโปรยด้านซ้ายเลย บอกห่วย <laughs> อะไรของมัน นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆทำไปทีละตู้ ช่วงอาทิตย์ก่อนไม่ค่อยสบายด้วยไง ระวังโควิดกันด้วยนะครับ ช่วงนี้แต่แต่ผมไม่ได้ติดโควิดนะ ติดอย่างอื่นติดหวัด ขับขับขับรถกลับจากพัทยาไปทำลูกค้า ติดอยู่สามสี่ชั่วโมงในในแถวแถว คือฝนมันตกหนักอ่ะ แล้วค่อยค่อยค่อยขับมา แล้วพอมาใกล้ๆกรุงเทพก็โคตรติดเลยอ่ะ แล้วก็ติดไปติดมาก็แบบน้ำมูกยืดแบบเป็นเป็น ยืดแบบโอ้โหแบบไหลไหลเป็นน้ำประปาอะไรอย่างนั้นอ่ะนะฮะ ก็เลยแบบโอ้ยทำอะไรลำบากนะสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาหายใจไม่ออกเลยอ่ะ เออระวังระวังกันด้วยนะครับฝนตกอากาศเย็นน่ะ เสื้อเสื้อผ้าน่ะอย่าไปตากฝนน่ะวันนั้นมันโดนฝนด้วยแหละตอนก่อนก่อนวิ่งขึ้นรถอ่ะ จัดลูกค้าเสร็จโอ้โหฝนตกหนักพอดีวิ่งขึ้นรถกัน แล้วขับมาแอร์เย็นๆโอ้โห ระวังนะครับระวัง พักพักให้ตัวผึ่งๆแห้งๆก่อน ดีดีว่ารถมีฮีเตอร์นะเลยตอนหลังเลยเลื่อนมาฮีเตอร์เลยจบโอ้ยไม่งั้นไม่ไหวอ่ะ แต่เปิดฮีเตอร์ก็ไม่ดี ฝ้าขึ้นกระจกอีก บอกโอ้ย ลำบากนะหน้านี้นะครับแต่ช่วงนี้ฝนฝนน้อยลงหน่อยแล้วก็ยังชั่วนะครับ อย่าว่าแต่คนเลยปลาก็ป่วยต้องระวังด้วยนะ ยาพวกจุดคงจุดขาวอะไรเตรียมเตรียมไว้หน่อยแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ